ว่ามึงซื้อมาได้ไงวะเนี่ยพระมันเล่นเหรอ
ไม่ย่อยกูก็ซื้อไปอย่างนั้น
เฮ้ยพระแบบนี้เขาไม่เล่นกันนะเว้ยแต่มันก็
ขายได้
ช่วยซื้อผ้าน้องหน่อย
อะไรนะ
ช่วยดูน้องหน่อย
แล้วเขาเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อเขาบอกให้ช่วยซื้อพาน้องหน่อย
อ๋อแล้วไปทำอะไรมาทำไมพูดไม่รู้เรื่อง
ไปหาหมอมา
เอานี่มึงแปลดิ
อะไรนะ ไปหาหมอมา อ๋อ
อ๋อ เป็นฟันปวดฟันโอเคโอเคแล้วไงต่อ
อ๋อเนี่ยลูกค้าส่งมาจากกระบี่
อะไรนะ
แปลดิกูฟังไม่รู้เรื่อง
เขาบอกไปตีกะหรี่มา
เอาดีๆดิกู
อะไรนะเขาบอกไปตีกะหรี่มา
เรื่อง เอาดีๆดิกู
อะไรนะเขาบอกไปตีกะหรี่มา
เรื่อง เอาดีๆดิกู
อะไรนะ
ลูกค้ากระบี่ดูมา
ลูก
หมอนวดไม่อยู่
ไม่ได้
เอาใหม่เอาใหม่ขออีกทีขออีกที
<laughs> ไม่ใช่แล้วเอาใหม่เอาดีๆเอาดีๆเลย
ลูกค้าจากกระบี
อ๋
่
ลูกค้า
อลูกค้าจากกระบี
เอาไง อ๋อ่เอาพระมาขายเขา
อ่า
แล้วนี่
อ๋อบอง
เอา 5,000
อะไรนะครั้งละ5,000
ไม่ได้เอา
เอา 5,000โอเค
อ๋อลูกค้าจากกระบี่เอา
โอ้
เอา
5,000
โหสวย
5,000
อ้าวอ้าวอ้าว
มากเลยเพื่อนดิพี่ไก่ช่วยซื้อหน่อยเนี่ยัโอ้ย
เนี่ย ม นพูดอะไรวะ
ขยันพูดด้วยนะ
นี่
<laughs> มึงค่อยๆพูด
ช้าๆดิช้าๆ
ก็กูขายไม่ได้หรอก
อันนี้เท่าไหร่นะ
แต่ว่ามอง หาตังค์ไป
5,000
5,000
หาหมอ
5,000
อะไรนะมีดูด
โอ้มาก็
อ่ะ
นมด้วย
สวยเลย
มีดูนมด้วย <laughs> ไม่ใช่3,000ได้ไหม
เนี่ย โอ้400 ข้างหรอ
ไม่
เอา 4,000
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยครับหมอ
เอาไง
ครึ่งทางครึ่งทางเพื่อนช่วย
โอ้เนี่ย ผมว่าก็สวยเลยจริงว่า
4,000เหรอ มึงพูดไม่รู้เรื่องมึงก็อยากจะพูดเยอะไอ้เหี้ย
ไม่ดู
เก็บตังค์ไง
มึงค่อยๆพูดกูรู้แล้วอ่ะเท่าไหร่นะ
อ่ะสี่วัง
กูช่วยมึงซื้อกูช่วยมึงซื้อ
โอเคขอบคุณ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อ๋อ
โอ้
เอาช่วยน้องขยันพูดด้วยนะ
ไม่เอา
นี่ลูกค้ามาลูกค้ามาจาก
กระบี่
กะลีกะบี
กะหรี่อ้าวกะหรี่
โอเค
โอ้
4,000
หาหมอ
มึงมีกำไรเท่าไหร่2,000
หาหมอ
โอเคโอเคกูซื้อ
แล้วอย่าไปตีกะหรี่นะ
ตีกะหรี่นะ โอเคมึงพูดไม่รู้เรื่องมันก็พูด
ขยันพูดช่วยมัน
คนเนี่ยอะไรของมึงวะ